ในเรื่องของ การปราบปรามอาชญากรรมและการกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่จังหวัดพิจิตร ซึ่งเราก็ได้เริ่มปฏิบัติกันมาเนี่ยไปดำเนินการตรวจค้นโดยไม่ต้องขอหมายตรวจค้น มันก็จะรวดเร็วขึ้นแต่ในการปฏิบัติในเรื่องของการตรวจค้นการยึดการดำเนินคดีก็จะเป็นไปตามกฎหมายบ้านเมือง นะครับ ซึ่งเมื่อตรวจค้นได้ยึดได้เราก็จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการไปตามกฎหมายหรือว่า สิ่งที่เราได้ตรวจยึดได้ ตั้งแต่วันที่ 11 กำลังรักษาความสงบเรียบร้อยของทัพภาคที่ 3 ได้แจ้ง การดำเนินการมาชัดเจนคือ 1ท่านจะต้องไปติดต่อที่กสพชเขตซึ่งอยู่ที่พิษณุโลก และหลังจากนั้น เมื่อท่านได้รับตรวจสอบว่าท่านได้เป็นสถานีวิทยุชุมชนที่ถูกต้องอยู่ในเงื่อนไขคือ 1ได้รับอนุญาตให้ทดสอบให้ทดลองการออกอากาศ 2ได้รับการตรวจสอบ เครื่องส่ง ถูกต้อง
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่ ได้กรุณามาร่วมกำลังกันกับฝ่ายของทางจังหวัดซึ่งเป็นฝ่ายพลเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองหรือฝ่ายป่าไม้หรือฝ่ายสัมปทานมิตรซึ่งเป็นฝ่ายปกครองในปวิอาญา
ยาไอซ์เนี่ย ซึ่งมีการแบ่งเป็นถุงเนี่ยนะเพื่อจำหน่าย ถุงหนึ่งถุงเล็กๆนี่นะครับ ราคาประมาณ 4,000 บาท นะครับต่อไปก็เป็นเรื่อง ยาบ้านะครับสำหรับ นะฮะยาบ้าเนี่ยจำหน่ายกันเม็ดประมาณ 200-300 บาทแล้วแต่คุณภาพของยา 2นะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เจ้าหน้าที่ ที่ ผู้ว่าการ จังหวัด นะครับว่าการต่างๆ เป็น
ไม่ของผมเปิดอีกงานหนึ่ง เนี่ย เคยมีประวัติว่า แล้วรู้ได้ไงไม่ใช่สารส้ม เป็นของสารส้ม ถ้าพวกเราคนธรรมดาไปครอบครองแต่พอดีมันน้อยอ่ะเลยชักสงสัยถ้าเจอไอ้ก้อนใหญ่ๆนี่คง
พันกว่าครับ3,500ครับ
เนี่ยทั้งถุงเลยครับ 1.1 อย่างเงี้ยที่เขียน
1G ครับ 1.4
เนี่ย
ไว้นะครับ ครับ1 จุดอะไรนะครับ
1.4 ได้ ใช้นะครับ การขโมยก่อน ครับ
ที่เรา
ชื่อเฉลิมพล ชื่อตู่ แล้วเซฟนี่ที่เปิด หรือให้โทรไปหาน้องว่าเปิดเซฟ